สวัสดีค่ะ พบกับฟ้าจาก KOCOM THAILAND นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าก็จะพาทุกคนมาพบกับ Digital Door Lock รุ่นตัวท็อปของเรานะคะ ชื่อรุ่นว่า KDL เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ SFK ค่ะ สำหรับคุณสมบัติของรุ่นนี้นะคะ สามารถสแกนใบหน้าได้ถึง หนึ่งร้อย ใบหน้าค่ะ สแกนฝ่ามือได้ถึง หนึ่งร้อย ฝ่ามือ ปลดล็อกด้วยการ์ดได้ ปลดล็อกด้วยรหัสผ่านได้ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ รุ่นนี้เนี่ยสามารถเชื่อมกับตัว video door phone ได้ จอ video door phone เนี่ยสามารถสั่งให้ปลดล็อกตัว Digital Door Lock ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของ Digital Door Lock รุ่นนี้กันค่ะ เมื่อเรา register ใบหน้าหรือฝ่ามือเข้าไปที่ตัวเครื่องนะคะ เขาก็จะให้ user มา อย่างเช่นฟ้านะคะ ได้ user ที่หนึ่งมา เวลาเข้าบ้านเนี่ยเขาจะบันทึกการเข้าบ้านทุกครั้งนะคะ เราสามารถเรียกดูย้อนหลังได้เลยว่า ใครเข้าบ้านเราช่วงเวลากี่โมง และตัวนี้จะมีระบบอินฟราเรดในตัว สมมุติว่าเป็นเวลากลางคืนแสงน้อย เขาจะมีอินฟราเรดกระตุ้นกล้อง ให้กล้องเนี่ยจับโครงหน้าของเรา เพื่อให้ประตูเนี่ยเปิดเข้าบ้านได้อย่างง่ายดายค่ะ รุ่นนี้นะคะ เมื่อเรา register ใบหน้าเข้าไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมัดผมปล่อยผมใส่หมวกใส่แว่นแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้านะคะ สามารถเข้าบ้านได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าระบบของเขาเนี่ยจะบันทึกโครงหน้าและม่านตาของเราค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองเข้าบ้านด้วย Digital Door Lock ด้วยวิธีต่างๆกันเลยนะคะสำหรับวิธีแรกนะคะ จะเป็นการเข้าบ้านด้วยวิธีการสแกนใบหน้าค่ะ ยืนที่ประตูนะคะ กดปุ่มเปิดนะคะหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ยืนที่หน้าประตูนะคะ ประตูปลดล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถเข้าบ้านได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาลองวิธีการเข้าบ้านด้วยฝ่ามือกันนะคะ กดปุ่มเปิดหนึ่งครั้งนะคะ ใช้ฝ่ามือนะคะ ให้เขาสแกนค่ะ ปลดล็อกประตูเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถเข้าบ้านได้เลย ตัวนี้นะคะ สามารถปลดล็อกด้วยรหัสได้นะคะ กดปุ่มเปิดหนึ่งครั้งนะคะ มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ แล้วก็ กดไปที่ปุ่มกุญแจนะคะ กดรหัสนะคะ กดโอเคนะคะ ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าบ้านได้เลย ต่อไปเป็นการเข้าบ้านด้วยการ์ดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กดปุ่มเปิดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ใช้ตัวการ์ดนะคะ สแกนปลดล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าบ้านได้เลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการใช้งานของ Digital Door Lock ตัวท็อปของเรา ตัวนี้เนี่ยนอกจากฟังก์ชันการใช้งานจะครบแล้วนะคะ ดีไซน์ของเขาเนี่ยยังสวยดูเรียบหรูนะคะ การใช้งานของเขาเนี่ยก็สะดวกมากๆ ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าต้องการจะเข้าบ้านแบบผลักเข้าหรือว่าดันออกนะคะ สามารถตั้งค่าได้เลยตามความสะดวกของลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท KOCOM THAILAND ดอท คอม นะคะสำหรับวันนี้ฟ้าขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ